สนับสนุนโดย ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
อ่ะผมพามาดูความคืบหน้านะครับคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะครับเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองก็คือกรณีที่มีคนร้ายเนี่ยไปฉีดน้ำกรดนะครับใส่คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ปรากฏว่ามีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเอาเท้าความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทางรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่างบอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับครั้งแรกคือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตอน สี่ทุ่ม พื้นที่ของสน.ลุมพินีครั้งที่สอง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมทุ่มครึ่งพื้นที่สน.บางซื่อและครั้งที่สามนะครับ สี่ มิถุนายนตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็ติดติดมาด้วยครั้งที่สี่ก็คือ สี่ มิถุนายนเหมือนกันตอนทุ่มสิบห้าทางตำรวจใช้วิธีการก็คือไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังเพื่อหาเบาะแสคนร้ายพร้อมๆกับการสอบปากคำผู้เสียหายนะครับซึ่งทั้งหมดก็ให้การตรงกันนะครับว่าพอโดนฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปปุ๊บแล้วหันไปดูเนี่ยจะเห็นเหมือนกับรถซาเล้งขับผ่านไปเพราะฉะนั้นทางตำรวจก็เลยพุ่งเป้าไปที่คนขับรถซาเล้งก่อนควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาได้หนึ่งคนนะครับเมื่อวานนี้ชื่อว่านายราชันธีระกิจนุกุลอายุห้าสิบปีนะครับ และเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีอาการมึนเมาอยู่นะครับก็เลยยังให้การไม่ได้ และทางท่านคำรณวิทย์บอกด้วยว่านายราชันที่ถูกควบคุมตัวมายังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะครับยังไม่ถึงกับเป็นผู้ต้องหาแต่ก็มีการติดตามสอบสวนเบื้องต้นจากทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนของสน.สุทธิสารเขาบอกว่ามีการรับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงและให้เหตุผลว่าทำไปเพราะว่าความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางท่านคำรณวิทย์ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวหรือไม่อย่างไรและไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพด้วยเพราะว่ายังเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับและยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นคนที่ลงมือทำจริงๆหรือเปล่า และยังไม่รู้นะครับว่าสารที่มีการฉีดใส่ผู้ที่เสียหายเนี่ยเป็นสารประเภทไหนอย่างไรเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างหากพูดแล้วว่าให้ข่าวไปเนี่ยคงจะไม่ดีนักเพราะฉะนั้นรอให้มีความชัดเจนก่อนนะครับก็ขอรอตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไม่วันนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้และขณะเดียวกันทางตำรวจเนี่ยก็มีการควบคุมตัวนายราชันเบื้องต้นพาไปตรวจปัสสาวะด้วยพบว่ามีฉี่สีม่วงนะครับก็คืออาจจะมีการเสพสารเสพติดและระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยก็มีผู้เสียหายสองคนมาให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับบอกว่าช่วงที่ไปเวียนเทียนที่วัดลาดพร้าวซึ่งอยู่ห่างจากที่พักไม่กี่ซอยเนี่ยระหว่างเดินทางไปรู้สึกว่ามีน้ำอะไรบางอย่างมาหยดใส่ตัวเองแล้วก็ใบหน้าตอนแรกก็เฉยๆครับไม่รู้สึกอะไร แต่พอผ่านไปไม่นานก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนหันไปดูก็เห็นคนขับรถซาเล้งขับผ่านไปพอดีนี่แหละฮะ
อืมค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูทางตำรวจขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการพิจารณาว่าตกลงราชันเนี่ยผิดจริงหรือว่าไม่ผิดจริงนะฮะ
ค่ะ มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะคะที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะปรากฏว่าในจำนวนบ้านที่ถูกไฟไหม้นะคะไปเจอว่ามันมีบ้านของนายกเทศมนตรีตำบลกระสังรวมถึงมีบ้านของสสบุรีรัมย์ของพรรคภูมิใจไทยอยู่ด้วยนะคะจุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นชุมชนกระสังเหนือเขตเทศบาลตำบลกระสังค่ะ
ครับ
บ้านต้นเพลิงเป็นบ้านของนางสาววัชรีผลเจริญนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้นแล้วก็เป็นบ้านต้นเพลิงด้วยก่อนที่จะลุกลามไปไหม้บ้านเรือนที่ปลูกติดกันอย่างรวดเร็วที่เพลิงมันลุกไหม้โหมเร็วขนาดนี้นะคะเป็นเพราะว่าบ้านไม้เก่าแก่ด้วยนะคะแล้วช่วงนี้ลมกระโชกแรงทำให้ดับเพลิงทำงานหนักเลยค่ะคุณผู้ชมคะดับเพลิงมากันเป็นร้อยนายเลยนะคะพยายามช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วแต่อย่างที่บอกไปนะคะบ้านเป็นบ้านไม้ลมก็พัดแรงต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยค่ะกว่าที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ปรากฏว่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะไปพบบ้านเรือนของประชาชนถูกไหม้แล้วก็วอดวายไปทั้งหมดเนี่ยสิบสี่หลัง ในจำนวนนี้เป็นบ้านของสสบุรีรัมย์เขตห้าพรรคภูมิใจไทยคือคุณมนชัยชาติวัฒนสิริด้วยนะคะแล้วก็ยังมีบ้านของนายกเทศมนตรีตำบลกระสังคือนายกิมฮ้อเหลืองประพัฒน์มีบ้านของประธานสภาเทศบาลตำบลกระสังนายอภิชาติเรืองจินดาวลัยแล้วก็ยังมีบ้านของนักธุรกิจขายรถยนต์ในจังหวัดบุรีรัมย์รายใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ในที่เกิดเหตุนะคะพบคนที่บาดเจ็บห้ารายส่วนใหญ่ก็จะถูกเพลิงไหม้ตามร่างกายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ว่ามีคนหนึ่งซึ่งบาดเจ็บสาหัสค่ะเป็นเพราะว่าไปพลัดตกจากบ้านที่ถูกเพลิงไหม้หลังจากที่พอรู้ว่าเกิดเพลิงไหม้แล้วก็เข้าไปช่วยกันขนของนะคะออกมาจนสุดท้ายพลัดตกลงมาแล้วก็เส้นเอ็นข้อเท้าขาดต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ ต้นเพลิงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ มีคนเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นจากบ้านของนางสาววัชรีผลเจริญนะคะแล้วก็พอเห็นเนี่ยชาวบ้านก็พยายามที่จะเอาน้ำที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะคะเอามาดับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ไงมันโหมไปเร็วมากๆเลยนะคะคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นคนสูงอายุด้วยนะคะก็เลยห่วงว่าสุดท้ายก็ต้องเอาคนออกมาก่อนนะเอาคนให้ปลอดภัยก่อนของก็ต้องปล่อยมันแล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือว่า ทำได้แค่นี้จริงๆนะคะสาเหตุของที่ไฟไหม้เนี่ยคงจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งสรุปออกไปว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ทางเทศบาล ตำบลกระสังนะคะในอำเภอก็ได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะคะเรื่องที่พักอาศัยตอนนี้ได้ใช้หอประชุมอำเภอเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวคนที่ไม่มีญาติก็ไปที่นี่ได้แต่คนที่มีญาติส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะไปอยู่กับญาติของตัวเองก่อนนะคะทางอำเภอก็จะเร่งที่จะให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยทั้งหมดนี้อย่างรวดเร็วส่วนตัวตึกอาคารที่ไฟไหม้ตรงนี้นะคะก็คงจะต้องเอ่อรอให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อนยังกั้นอยู่นะคะว่าไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะ
อืม อ่ะผมพามาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะครับตำรวจที่ราชบุรีได้รับแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุรถไฟพุ่งชนรถเก๋งนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟคูบัวนะครับห่างกันเพียงแค่สามสิบเมตรเท่านั้น รถไฟที่พุ่งชนนะครับเป็นรถไฟขบวนกรุงเทพหัวหินหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งส่วนรถที่ถูกชนเป็นรถ Honda ซี อาร์ วี พบผู้เสียชีวิตภายในซากรถก็คือคุณกิตติพงษ์จึงเจริญสุขอายุหกสิบปีครับ และมีผู้บาดเจ็บนะครับก็คือคุณสายฝนสายสุวรรณอายุสามสิบสองปีอาการสาหัสนะครับตอนนี้ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลราชบุรีแล้ว ที่มาที่ไปนะครับจากการสอบสวนทราบมาว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ที่ราชบุรีเนี่ยนะครับก่อนเกิดเหตุขับรถไปทำธุระที่คูบัวหลังจากนั้นก็กลับมาพอถึงจุดที่เกิดเหตุ เป็นทางรถไฟเนี่ยที่ไม่มีเครื่องกั้นแล้วพบว่ามีเหมือนกับกองเสาหมอนรองรถไฟกองเอาไว้พะเนินทึนทึกนะครับเลยเชื่อว่าคุณกิติพงษ์เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นรถไฟที่กำลังแล่นมาเพราะว่ามีกองเสาหมอนรถไฟเนี่ยบังสายตาอยู่เพราะฉะนั้นพอขับไปปุ๊บรถไฟมาพอดีข้ามไปไม่ทันนะครับก็เลยถูกรถไฟชน พนักงานขับรถไฟบอกนะครับว่าเขาเนี่ยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุไม่มีแผงกั้นรถไฟทางเจ้าหน้าที่รถไฟสองคนก็โบกมือเป็นสัญลักษณ์เตือนว่ารถไฟกำลังจะผ่านมาเพื่อไม่มีรถตัดหน้านะครับแต่ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่ยอมหยุดกลับพยายามขับรถผ่านทางข้ามรถไฟก็เลยชนเข้าอย่างจังนะครับส่วนสภาพด้านหน้าของรถไฟได้รับความเสียหายทางเจ้าหน้าที่รถไฟก็ตัดโบกี้ที่เสียหายออกไปหนึ่งโบกี้นะครับส่วนสภาพรถก็อย่างที่เห็นครับโอ้โหคือแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นรถ
ค่ะ
Honda ซี อาร์ วี นะฮะบุบทั้งคัน
อืม
อืมยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะครับเวลาทางรถไฟตัดกับถนนแล้วก็ไม่มีเครื่องกั้นนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมาในโหมดการเมืองกันบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ สิบสอง มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีการเปิดประชุมสภากันอีกครั้ง ประชุมสภากันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝ่ายค้านเขากังวลอยู่ ก็คือว่าจะมีการลักไก่โหวตร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่สามหรือไม่นะคะ เพราะว่าทางพรรคฝ่ายค้านก็บอกว่าเขาจับสังเกตดูนะคะ มีสสบางท่านที่เป็นฝ้าของรัฐบาลเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเช็คดูปรากฏว่า
อืม
โอ้โห ตอนนี้เร่งกลับมา เพื่อเข้าประชุมสภากันเป็นแถวๆเลยนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นว่าจำเป็นที่จะต้องกลับมาใช่ไหมฮะ
ฮะ
บางคนมาอยู่ต่างประเทศก็จะขาดประชุมสภากันไปใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเร่งกลับมานะคะเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็ เข้าใจว่าวันที่ สิบสอง มิถุนายนวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่มีประชุมรัฐสภากันเนี่ยนะคะน่าที่จะมีการลักไก่เพื่อที่จะโหวตร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมวาระสามเกิดขึ้นนะคะเขาก็เลยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะไม่รู้ว่าจะต้านไหวเปล่าแต่ว่าฝ่ายค้านโดยเฉพาะนายกอดีตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะคะก็ได้บอกเหมือนกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองเนี่ยขอเตือนให้ทางฝ้ากของประธานสภานะคะอย่าเอา วาระสามนี้ขึ้นมาโหวตกันเลยนะคะไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาใหญ่โตมากกว่านี้นะคะการประชุมสภาที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่าการปิดประชุมสภาไม่ราบรื่นเพราะว่าประธานสภาเนี่ยถูกกดดันจากพรรคเพื่อไทยบางส่วนที่จะให้ลงมติอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะมีปัญหา วาระในการพิจารณาเป็นเพียงแค่การรับทราบเท่านั้นว่ารัฐสภามีอำนาจอะไรในการลงมติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยว่าจะทำตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าการประชุมสภาครั้งหน้ามีการดึงดันให้ลงมติร่างรัฐธรรมนูญวาระสามประชาธิปัตย์ยืนยันในหลักการแล้วนะคะว่าจะไม่ร่วมลงมติเพราะถือว่าคำสั่งศาลยังมีอยู่และประชาธิปัตย์จะไม่ขัดคำสั่งศาลส่วนเรื่องที่จะเกิดความรุนแรงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้นคือมองว่าประธานสภามีบทเรียนมาแล้วต้องสองครั้งแล้วใช่ไหมฮะอย่าให้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามอีกเลยแต่จะทำยังไงขึ้นอยู่กับประธานสภาแล้วล่ะตอนนั้นนะคะ
อืม ครับ แล้วด้วยความที่บรรยากาศตอนนี้ดุเดือดตั้งแต่ในสภานอกสภาเองก็ดุเดือดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้มีการไปจัดปราศัยใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่วงเวียนใหญ่ แล้วก็มีการปลุกบรรดาพี่น้องประชาชนหลายต่อหลายคนด้วยกันนะฮะที่เข้าไปร่วมฟังในการปราศัยใหญ่ คุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดตอนหนึ่งนะครับในการปราศัยว่าตอนนี้มีความพยายามที่จะต่อต้านระบบศาลแล้วก็วันนี้บอกเลยนะครับว่าเราพยายามทำหน้าที่ในสภา ซึ่งถือว่าเหลือบากกว่าแรงแล้ว ยกทั้งมือยกทั้งเท้า ยังไม่สามารถเอาชนะเสียงในสภาได้และอยากจะให้พี่น้องทุกชนชั้นทุกอาชีพเนี่ยช่วยพวกเราในการปกป้องประเทศ รักษาระบบนิติรัฐนิติธรรม ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่ายอมจำนนกับคนที่เผาบ้านเผาเมือง จับคนกทมเป็นตัวประกัน และจะต่อสู้โดยจะไม่ยอมแพ้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละครับ ว่าถ้าเกิดมีการเดินหน้าเรื่องนี้ต่อก็แน่นอนนะครับว่าทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นคงไม่ยอมอยู่เฉยๆอย่างแน่นอน อย่างที่คุณวรรณสิริว่าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมมองภาพรวมของการเมืองไทยตอนนี้นะคะจะเห็นว่ามันมีความขับเคลื่อนของปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะ
ครับ
แต่ก่อนเราเคยเห็นไหมคะว่าจะมีนักการเมืองมีพรรคการเมืองเนี่ยออกมาตั้งเวทีปราศัยแบบนี้ถ้าไม่ใช่ตอนที่หาเสียงเลือกตั้ง
อืม
แทบไม่มีเลยนะคะเราเคยเห็นไหมว่าจะมีช่องทีวีที่เป็นของนักการเมืองที่เป็นของพรรค รัฐบาลหรือพรรคฝ่ายค้านเองก็แล้วแต่เนี่ยออกมามีช่องทีวีของตัวเองก็ไม่เคยมีนะคะเราเคยเห็นแต่การสู้ในสภาเท่านั้นใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเองมีสื่อของตัวเองนะคะมีสื่อของตัวเองไม่พอมีช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองด้วยนะคะ
ฮะ
Facebook Twitter นะคะไม่พอยังมีการต่อสู้
อืม
นอกสภาอย่างที่คุณโมไนว่าไปแต่ก่อนเราจะเห็นว่าการต่อสู้นอกสภามีแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มภาคประชาชนเท่านั้นที่ออกมาเรียกร้องให้ฝากรัฐบาลหรือว่าจะเป็นฝากของตัวเองที่ตัวเองหนุนอยู่แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ
อืม
ตั้งเวทีกันขึ้นมาเองเลยเพื่อที่จะทำคู่ขนานกับการเมืองในสภาไป น่าจับตาอย่างยิ่งนะคะทั้งการเมืองนอกสภาและในสภานะคะและอย่างที่ดิฉันบอกไปว่าวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมสภาอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าฝ่ายเพื่อไทยจะพุ่งเข้าชนศาลรัฐธรรมนูญแต่ก็มีแนวโน้มว่าถึงที่สุดแล้วฝ่ายเพื่อไทยอาจจะไม่กล้าที่จะดันวาระนี้เข้าไปในการประชุมเพราะกลัวว่าจะมีปัญหา ความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างไรหรือไม่นะคะติดตามการวิเคราะห์จากประเด็นร้อนจากห้องข่าวเดอะเนชั่นนะคะวิเคราะห์โดยคุณแคนสาริกาบกเนชั่นสุดสัปดาห์ค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ช่วงนี้กระแสบอลยูโรมาแรงค่ะ มากลบกระแสข่าวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการเมืองก็จะทำให้ซาลงไป แต่ทีนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของการเมืองเนี่ยความเคลื่อนไหวก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็คงมีอยู่อีกระยะยาว มีสองส่วน ส่วนแรกก็คือการเมืองในสภา วันอังคารจะมีการประชุมต่อประชุมรัฐสภา
ในสภานี่มันแนวโน้มน่าจะรอละ การลงมติวาระสามมันคงจะรอศาลนะ
อืม รอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก่อน
เพราะถ้าฟังจากทั้งประธานสภาทางจากฝั่งริบวิบร่วม
ค่ะ
สองฝ่ายแล้ว แม้กระทั่งแกนนำนปชเอง อย่างคุณณัฐวุฒิเนี่ย
อืม
ก็ก็ค่อนพูดชัดว่าต้องรอ
อืม เหตุผลสำคัญ
คือมันเสี่ยงเกินไปถ้าจะไปลงมติวาระสาม
หาเรื่องว่างั้นเถอะเพราะว่าถ้ารอไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเวลาไม่นานกี่สองอาทิตย์เองจากสองสามอาทิตย์เนี่ยก็ก็ก็รู้ผลแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือความเคลื่อนไหวนอกสภาของกลุ่มต่างๆ ทั้งฝ่ายทักษิณและก็ฝ่ายต่อต้านทักษิณ
กลุ่มนปชหรือคนแสดงเนี่ยชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ
พอยุติการชุมนุมที่สภาแล้วเนี่ยเขาจะไปล่ารายชื่อ
อืมค่ะ
จังหวัดต่างๆเลยตั้งโต๊ะล่ารายชื่อเลยเพื่อให้ได้หนึ่งล้านรายชื่อ
ประกาศเอาไว้
ใช่ครับแล้วก็วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนาซึ่งเป็นวันครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
ก็นัดชุมนุม
ค่ะ
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งวันนั้นถ้าเกิดเขาได้หนึ่งล้านรายชื่อเขาอาจจะมาแถลงข่าว ในแรกมา
อืม ประกาศชัยชนะในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาก็คือเป็นในเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าแกนนำพูดแล้วเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะถอดถอนตุลาการได้เพราะกระบวนการไม่ไม่ง่าย
อืม ค่ะ ใช่
อ่า
ยิ่งล่ารายชื่อเยอะเท่าไหร่เนี่ย กระบวนการในการตรวจสอบยิ่งยากมากขึ้นด้วย
จะใช่ครับใช่เดี๋ยวก็คงต้องการแสดงมากกว่า
อืม ค่ะอีกส่วนหนึ่งในฝ้ากของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลฝ่ายต่อต้านทักษิณ
นะ ย่าแก้หลักอย่างพันธมิตรตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่ตั้งอยู่
ค่ะ
ก็รอรอดูว่าตัวรัฐธรรมนูญวาระสามไม่ติดใจอะไรเท่าไหร่
อืม
แต่ติดใจในพรบปรองดองครับในกลุ่มนี้แต่ในส่วนที่เคลื่อนไหวคึกคักหน่อยก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเปิดเวทีมาแล้วสองเวทีคือที่ลานคนเมืองกับวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่
อ่าซึ่งคาดว่าจะต้องมีอีกอ่าคงไม่จบแค่สองเวที
อืม
อ่า
ก็คงจะมีทั้งเวทีในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
ใช่ครับ
เพราะบอกว่าประกาศจะต่อต้านถึงที่สุด คือประชาธิปัตย์ว่าไปแล้วเนี่ยก็คือประกาศที่จะ มีการ เรียกว่ามาอะไรมาปลุกระดมนอกสภาเต็มที่
เดินสงขาเดินสงขา
อืมค่ะ
ครับ
กลุ่มอื่นๆมี
แล้วเรื่อง ก็อย่างเสื้อหลากสีนี่ก็มีการเคลื่อนไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่อาคารลีลาศลุม
ค่ะ
ครับแล้วก็กลุ่ม กองทัพธรรมก็ยังอยู่ที่พระรูปสมา
อืม
แล้วก็คงวันที่สิบคงกลับ
ค่ะ
แต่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 พอกลับแล้วก็ก็คงมีการเคลื่อนไหวอยู่ คงไม่ไม่จบ เสื้อเสื้อหลากสีอาจจะไปตะเวนต่างจังหวัดก็ได้เขาคงมีคือผมประเมินว่า
อืม
ตลอดเวลาตั้งใน จนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะทั้งทุกสีทุกฝ่ายคงจะมีการเคลื่อนไหวมวลชน
อืม จนกว่าจะมีการเปิดสภาสมัยหน้าแหละก็การเมืองก็เข้ามาในสภาต่อ
ใช่ครับ
หนึ่งสิงหาจะมีกำหนดการในการเปิดสภาสมัยหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือสรุปแล้วเนี่ย ต่อให้บอลยูโรจบไปเนี่ย การเมืองไทยความขัดแย้งของการเมืองไทยก็คงไม่จบค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับ ตามกันต่อกับคมชัดลึกสปอร์ตนะครับ รายงานผลไปแล้วดูซิว่าไฮไลท์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไง รวมถึงคู่หยุดโลกค่ำคืนนี้ฝรั่งเศสเจออังกฤษ ใครน่าจะมีแต้มต่อมากกว่ากันติดตามดูได้นะฮะ
สาวๆตาเป็นแพนด้าแน่ๆเพราะว่าจะดูหนุ่มอังกฤษกันนะ
เหรอ
วันก่อนดิฉันคุณนพจักรบอกดิฉันว่าเยอรมันหน้าตาดีให้คุณวรรณศิริเชียร์ทีมนี้ไว้ซะดิฉันก็เชื่อว่าง่าย
ฮะ เป็นยังไง
ก็ไม่ไหวหลับก่อน <laughs> เพราะว่า ช่วงแรกเล่นกันอืดเหลือเกิน
อิตาลีก็โอเค
ฮะ
อิตาลีก็หน้าตาดี
ไม่ ไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่เอาอะ ดูอังกฤษดีกว่ามั้งนะคุ้นเคยกันดีอยู่คุ้นเคยกันดีเพราะว่าดูบอลพรีเมียร์ลีกเยอะจะได้แฟนคลับจากคนไทยเยอะก็ตรงนี้แหละ
ฮะ อืมอืมอืม
ใช่ไหมนะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับห้องข่าวรับอรุณเช้าวันนี้นะคะเดี๋ยวตามต่อในช่วงของคมชัดลึกสปอร์ตนะคะช่วงนี้คุณโมนายและวรรณศิริลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ